สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้ามาพบกับโปรโมชั่นหางตัดหญ้าแบบราคาที่ไม่เคยขายที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ วันนี้จะเป็นโปรโมชั่นแค่เดือนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับหางตัดหญ้านะคะ แล้วก็จะพาไปรีวิวด้วยว่าที่ว่า กล่องเหล็กหนาได้มาตรฐานคุณภาพส่งออกเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะจะเป็นหางตัดหญ้าของ LCS นะคะ ขนาดวงรัศมีตัดนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะแล้วก็ขนาดรวมกล่องอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ ใช้สำหรับรุ่น แอล สี่สิบห้า แอล สี่สิบเจ็ด แล้วก็ แอล ห้าสิบ นะคะ นี่เลยเดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวก่อนนะคะ เริ่มต้นกันที่หัวเกียร์นะคะ จะเป็นหัวเกียร์ใหญ่นะคะ หกสิบ แรงนะคะ หัวเกียร์ใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งทนนะคะ ลูกค้าเฟืองก็จะเป็นเฟืองใหญ่นะคะ ไปพร้อมกับชุดยอยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว ตัวสามารถปรับระดับได้นะคะสามระดับใบมีดก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบห้อยตัวอิสระนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวความหนาของตัว ขาสกีกันนะคะ สำหรับขาสกีอยู่ที่ สิบหก มิลเลยนะคะ หนามากๆนะคะ แล้วก็ตัวกล่องนะคะ ความหนากล่องนะคะอยู่ที่เท่าไหร่ เรามาดูนะคะหกให้ถึง หกจุดสอง มิลเลยนะคะ หก มิลนะคะอ่าตีไปว่า หก มิล เป็นกล่องเหล็กหนามากๆเลยนะคะ ลูกค้าซื้อไปใช้คุ้มๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ กุ้งมาพร้อมโปรโมชั่นซึ่งเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ ราคานี้ แล้วก็สต็อกคือมีเท่านี้เท่านั้น หมดตรงนี้คือหมดแล้วนะคะ ลูกค้า ค่ะ ราคาวันนี้ฟังดีๆนะคะ สองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ ส่งทั่วไทยนะคะ ราคาค่าจัดส่งถูกมากๆ คือราคารวมส่งแล้วเนี่ยถูกกว่าซื้อแถวบ้านลูกค้าแน่นอนนะคะ ราคานี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ โปรดีมีแค่สต็อกนี้เท่านั้นนะคะ โปรนี้ราคานี้กุ้งไม่เคยขายมาก่อนเลยนะคะ ลูกค้าเราได้โปรจากโรงงานมานะคะ กุ้งไม่อยากให้ลูกค้าพลาดนะคะกำลังมองหา เครื่องตัดหญ้ามือสองไม่ต้องหาแล้วค่ะ มาเอาที่นี่ไปเลยค่ะ ราคามือเอ่อของมือหนึ่งแต่ราคามือสองนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ